Da da dee da. Ah, welcome to the Cafe on Earth. Da da dee
สวัสดีครับ ได้เวลามาเชื่อมโลกกับผมเอิร์ธสันดิอิทธิสุขนันท์และ Cafe on Earth ครับ ที่ผ่านมาครับเรื่องราวของเราเชื่อมโลกกันหลากหลายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นของคาวแล้วก็หลากหลายสัญชาติด้วย ของหวานก็มาหลายชาติ แล้วก็เรื่องราวของเครื่องดื่มด้วยเช่นเดียวกันครับ วันนี้ครับเรื่องราวของเครื่องดื่มครับจะบอกว่าเป็นเครื่องดื่มสัญชาติไทยก็ว่าได้ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเป็นการเชื่อมโลกกันมาครับ สมัยก่อนย้อนกลับไปจริงๆ คนไทยคงไม่กินเครื่องดื่มประเภทนี้อย่างแน่นอน วันนี้เราจะเชื่อมโลกกันกับเครื่องดื่มสีดำๆที่หลายคนโปรดปรานโอเลี้ยง และแน่นอนทำความรู้จักเจาะลึกกับโอเลี้ยงยกล้อด้วยครับ แต่ทีนี้น่าจะเป็นคำถามสำหรับหลายๆคนครับว่าทำไมโอเลี้ยงต้องยกล้อ วันนี้มีคำตอบมาให้แล้วใน On Story ครับ
Welcome to the Cafe on Earth.
สนับสนุนโดยซันตาเฟ่ เป็นสิ่งที่หลายๆคนสงสัยครับว่าโอเลี้ยงเครื่องดื่มของไทยมีต้นกำเนิดที่ประเทศไทยหรือเปล่า และทำไมพอใส่นมถึงต้องเรียกว่าโอเลี้ยงยกล้อ เริ่มต้นแยกคำกันก่อนครับ และทำความเข้าใจกันทีละเมนู เริ่มที่โอเลี้ยงกันก่อนคำนี้มาจากภาษาจีนแต้จิ๋วครับ โดยคำว่าโอมาจากโอที่แปลว่าดำส่วนเลี้ยงนั่นก็คือเหลี่ยงเลี้ยงที่แปลว่าเย็น รวมแล้วหมายถึงสิ่งที่มีสีดำและเย็น หรือว่ากาแฟดำเย็นนั่นเองครับซึ่งยังมีข้อสงสัยเพิ่มเติมครับว่าแล้วโอเลี้ยงแตกต่างจากกาแฟในยุคปัจจุบันอย่างไร จริงๆแล้วก็ทำมาจากผงกาแฟที่ใช้วิธีการชงแบบโบราณ แต่ถ้าไปดูส่วนประกอบครับไม่ได้มีเพียงแค่ผงกาแฟโบราณเพียงอย่างเดียว ซึ่งสมัยก่อนครับการคั่วเมล็ดกาแฟโบราณเขาจะใส่เมล็ดข้าวโพดหรือว่าเมล็ดมะขามลงไปคั่วรวมกัน เพื่อที่จะทำให้มีกลิ่น และมีตัวเนื้อมากยิ่งขึ้น ซึ่งกาแฟดำส่วนใหญ่ที่นิยมดื่มกัน มาจากการนำกาแฟผง หรือว่ากาแฟสำเร็จรูปแบบเกล็ดที่เรียกว่า instant coffee มาละลายด้วยน้ำร้อน หรือเรียกว่าชง โดยจะเติมน้ำตาลหรือไม่อันนี้ก็ตามใจครับ แต่ชาว Cafe on Earth หลายคนก็สงสัยครับโอเลี้ยงมีแล้วแล้วโอยัวมาจากไหน ง่ายๆเลยครับ ถ้าใส่น้ำแข็งจะเป็นโอเลี้ยง แต่ถ้าไม่ใส่น้ำแข็งก็จะเป็นโอยัวซึ่งคำว่ายัวก็เป็นภาษาจีนแต้จิ๋วที่แปลว่าร้อนนั่นเอง และถ้าสืบประวัติให้ลึกลงไปครับจะพบว่าโอเลี้ยงเป็นเครื่องดื่มแบบ Thailand Only หาไม่พบที่ใดในโลกนอกจากประเทศไทย ถึงแม้ว่าชื่อจะเป็นภาษาจีนก็เลยสันนิษฐานครับว่าโอเลี้ยงน่าจะเป็นเมนูที่ถือกำเนิดโดยคนไทยเชื้อสายจีนโดยตามประวัติศาสตร์ครับชาวจีนแต้จิ๋วที่อพยพมาอยู่ในประเทศไทยช่วงหลังสิ้นสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีแต่ก็ไม่มีหลักฐานระบุเรื่องราวของช่วงเวลาที่แน่ชัดแต่ถ้าไปเมืองจีนจะไม่เจอเมนูชนิดนี้ประกอบกับวัฒนธรรมจีนดั้งเดิมครับการต้อนรับแขกด้วยกาแฟถือว่าเป็นความไม่สุภาพก็เลยน่าจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุในการสนับสนุนว่าโอเลี้ยงเกิดขึ้นในบ้านเราครับส่วนที่สงสัยกันครับว่าแล้วโอเลี้ยงทำไมถึงต้องยกล้อทั้งที่ตอนชงคนขายก็ไม่ได้ยกล้อชงสักหน่อยเรื่องนี้กลายเป็นการเล่าต่อๆกันมาครับว่าในสมัยก่อนมีนมข้นจืดหนึ่งยี่ห้อจะมีโลโก้หรือว่าฉลากเป็นรูปรถจักรยานอยู่บนกระป๋องทีนี้คอโอเลี้ยงครับเวลาเกิดอยากกินโอเลี้ยงแบบใส่นมข้นจืดดูบ้างคนขายก็จะเทนมจากกระป๋องลาดลงบนแก้วโอเลี้ยงซึ่งดูคล้ายๆว่าจักรยานคันนั้นกำลังยกล้อทีนี้เวลาสั่งโอเลี้ยงใส่นมคนก็เลยพูดว่ายกล้อด้วยนะเฮียจนกลายเป็นที่มาของโอเลี้ยงยกล้อนั่นเองครับสรุปง่ายๆครับโอเลี้ยงเกิดจากกาแฟดำน้ำตาลทรายน้ำแข็งโอยัวมาจากกาแฟดำน้ำตาลทรายส่วนกาแฟดำน้ำตาลทรายและนมข้นจะเรียกว่าโกปีซึ่งน่าจะมาจาก coffee ส่วนกาแฟดำน้ำตาลทรายน้ำแข็งนมข้นจืดถึงจะเรียกว่าโอเลี้ยงยกล้อเพราะฉะนั้นถ้าสั่งโอเลี้ยงยกล้อครั้งต่อไปก็ทราบที่มาที่ไปแล้วนะครับแต่บอกไว้เลยนะครับว่าจะสั่งโอเลี้ยงยกล้อก็ไม่ต้องซิ่งยกล้อไปสั่งกันครับ เดี๋ยวช่วงหน้าครับลองมาดูดีกว่าว่าเผื่อใครอยากจะลองยกล้อเองที่บ้านวัตถุดิบแล้วก็ส่วนประกอบจนกลายเป็นเมนูแก้วดำๆที่เป็นที่โปรดปรานสำหรับหลายๆคนแบบนี้มีอะไรบ้างช่วงหน้าเข้าครัวกันกับ on Kitchen ครับ
Welcome to the Cafe on Earth. Welcome to the Cafe on Earth.
สนับสนุนโดยนมข้นหวานและนมข้นจืดพาเลส การจะหากาแฟสูตรโบราณจริงๆในยุคปัจจุบันไม่ใช่เรื่องง่ายครับเรียกว่าต้องสืบสาวราวเรื่องย้อนกลับไปคุยกับเจ้าของแล้วก็หาเรื่องราวของประวัตินะครับวันนี้หาให้แล้วหนึ่งร้านครับเป็นอายุมากกว่าห้าสิบปีแน่นอนที่นี่คือโกปิเตียมครับไปเข้าครัวกันกับ on Kitchen เพื่อจะดูโอเลี้ยงยกล้อของเขากันครับ
Welcome to the Cafe on Earth.
เข้าแถวรอพร้อมตามลำดับไหลไม่ใช่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมอยู่กับพี่แอ๋วครับแล้วก็เชฟต้อย
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมนะครับไม่ค่อยแน่ใจเลยครับกลัวออกเสียงชื่อผิดขออักขระที่ถูกต้องครับพี่แอ๋ว
โกปีเตี่ยมค่ะ
โกปีเตี่ยมแต่หลายๆคนก็จะเตรียมบ้างโกปีบ้างอันนี้ก็แล้วแต่นะครับถามที่มาที่ไปของชื่อก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ คือมันจะเป็นการสมาร์ทคำสองคำนะคะคือคำว่าโกปี
อือหือ อือหือ
ซึ่งแปลว่ากาแฟ
ครับ
แล้วก็คำว่าโรงเตี๊ยมคือรวมคำนั่นคือร้านกาแฟ
ร้านกาแฟ
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ว่าถ้าออกเสียงให้ถูกต้องเป็นโกปีเตี่ยม
ใช่ค่ะ
แบบนี้ถูกต้องนะครับที่มาที่ไปเห็นบอกว่าจริงๆเป็นหลายหลายสิบปีมาก
ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วสมัยก่อนเนี้ยคือมันตั้งแต่รุ่นเก่าๆประมาณ ห้าสิบหกสิบ ปีที่แล้วเราจะเคยมีร้านกาแฟโบราณนี่อยู่แถวตลาดพลู
ครับ อือหือ
ค่ะคือจริงๆต้องเรียนตามตรงนะคะว่านี่เป็นรุ่นที่สามแล้ว
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยตอนแรกไม่มีคนทำสานต่อตรงจุดนี้ทีนี้เจ้านายเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานกาแฟ
ครับ อือหือ
ครั้งแรกของโกปิเตียมนี่คือเราจะเป็นเครื่องดื่มกับขนมปังปิ้งอย่างเดียวเลยตอนหลังมาทีนี้มีการพบปะสังสรรค์กันมากขึ้นนะคะแล้วก็ก็มีหลายหลายท่านว่าเออทำไมไม่ขายอาหารด้วย
อืม
มันก็เลยมีการพัฒนาต่อยอดมาเรื่อย
อ๋อ เพราะสภากาแฟจากเดิมมันเช้าพอวิถีชีวิตคนยุคใหม่พอเริ่มสายลง
ๆใช่ ใช่ค่ะ
กาแฟขนมปังไข่ลวกกาแฟไม่อยู่แล้วใช่ไหมครับผมนะครับอ่ะแล้ววันนี้ที่เราจะมาขอสูตรเด็ดเคล็ดลับนี่คือโอเลี้ยง
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ไหนๆเดี๋ยวจะต่อเนื่องหลายเมนูเลยถามโอเลี้ยงก่อนโอเลี้ยงจริงๆมันคือ
ค่ะ โอเลี้ยงก็คือกาแฟดำนี่แหละค่ะจริงๆแล้วถ้าเป็นกาแฟเย็นนะคะกาแฟดำเย็นคือจะเรียกโอเลี้ยง
อือหือ
เหมือนภาษาแต้จิ๋วคือถ้าร้อนจะเป็นโอยัว
อ๋อ
คือคือง่ายๆเลยคือยัวนี่แปลว่าร้อน
ใช่
ใช่ค่ะถ้าเลี้ยงคือเย็น
เออ เออ
คือกาแฟดำเย็น
เหลียงเลี้ยงงี้อ่าโอเคอ่างั้นโอเลี้ยงต้องส่วนประกอบอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะใช่
เริ่มจากใส่น้ำตาลทรายค่ะสองช้อนโต๊ะ
โอเค น้ำตาลทรายสองช้อนแต่ว่าตัวที่เอามาฝากเนี่ยครับหวานเป็นสองเท่าบอกใส่
ค่ะ
อ๋อ
สองช้อนใช่ไหม
ค่ะ
ช้อนเดียวพอเลยโอเค
โอ้
ต่อด้วยกาแฟกาแฟดำนะคะกาแฟดำนี้จะเป็นกาแฟสูตรของทางร้านนะคะเป็นกาแฟโบราณนะคะ
กาแฟดำ และวิวัฒนาการ
แล้วแล้วจริงป่ะพี่อ้อนมันจะต้องแบบเทไปเทมาอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
เพราะเราเวลาเราทำเทไปเทมาเนี่ยกลิ่นพอยกเนี่ยกลิ่นมันก็จะออกทีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือเทคนิคเรียกแขกใช่ไหมยั่ว
กลิ่นด้วยควันด้วย
เรียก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 ลูกค้าเรียกลูกค้าอ่าเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็
น้ำลาย <laughs> เรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟ
อ่าใส่น้ำแข็งก่อนค่ะ
ไม่เคยกินโอเลี้ยงแบบไม่ใส่น้ำแข็งแล้วผมแอบชิมตรงนี้ได้ไหมฮะ
โอเลี้ยงดั้งเดิมเลยนะคะ
ได้ค่ะ
ถ้าร้อนนี่คือจะเป็นจะเป็นโอยวนนะคะคุณเอิร์ธ
อันนี้จะเข้ม
อือหือ
ใช่ค่ะ มันจะหวานนำจะหวานแหลมแล้วก็รสชาติของกาแฟจะเข้มมาก
เออแต่กาแฟที่นี่เขาจะแบบพอเป็นกาแฟโบราณอ่ะมันมันไม่ได้แค่รสนะกลิ่น
เข้ม มันจะเป็นอีก feel นึงเลยมันจะแบบ
มันเหมือนมันเหมือนเปรียบเทียบการทำอาหารไทยคั่วเตาแก๊สกับคั่วเตาถ่าน
ใช่ค่ะสู้เตาถ่านไม่ได้ยังไงก็เท่าเตาถ่านไม่ได้
อ่า ถูกต้อง มันหอมแบบหอมมีเสน่ห์กว่าอ่าเสร็จเรียบร้อย
อ่ะอันเนี้ย เรียบร้อยค่ะพร้อมเสิร์ฟเลย
อ่ะงั้นไหนๆมาแล้วบอกแล้วก็ต้องต่ออยู่ดีๆทำไมมันอยากยกล้อฮะ
คือจริงๆแล้วนะคะเท่าที่มีประวัติมานะคะคือสมัยก่อนเนี้ยจะมีนมอยู่ยี่ห้อหนึ่งซึ่งสมัยนั้นนี่คือเป็นที่นิยมมาก
ครับ อือหือ
แต่โลโก้ของเขาจะเป็นรูปจักรยานแล้วทีนี้พอเอานมสดตัวนี้มาใส่โอเลี้ยงตัวนี้นะคะพอเราลักษณะเทกระป๋องนมนึกภาพออกไหมคะคุณเอิร์ธพอเราเทปุ๊บใช่ตั้งแต่นั้นมาเขาเลยเรียกโอเลี้ยงยกล้อ
จักรยานยกล้อ <laughs> เพิ่งรู้นะเนี่ยอ้าวว่าแล้วเริ่มด้วยเหมือนกันไหม
<laughs> จริงๆค่ะ
เหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
แล้วก็ตามด้วยกาแฟดำนะคะ
ครับผม
อ่า
อ้าวพอเสร็จแล้ว
ก็เท
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วมันไม่ยกล้อตอนไหนอะมันจะใส่นมตอนไหนอะ
เดี๋ยวยกล้อตอนสุดท้ายค่ะตอนจบ
เรียบร้อยค่ะโอเลี้ยงยกล้อ
แต่มันก็ไม่ได้นมจัดมากเนอะถ้าเป็นกาแฟเย็นอีกแบบหนึ่งอันนี้คือก็จะเป็นกาแฟนมไปเลย
ไม่ไม่มากค่ะ คือไม่ใช่ค่ะคุณเอิร์ธคือกาแฟโบราณเนี่ยถ้าเป็นกาแฟเย็นนะคะใช้นมข้นหวานในการชงเพิ่มเข้ามานี่คือความแตกต่างของของกาแฟเย็นแล้วก็โอเลี้ยงยกล้อ
ครับที่นี่ยังมีอีกมากกว่านั้นจ้ำบะ
ใช่ค่ะ กาแฟจ้ำบะค่ะ
คืออะไรครับ
กาแฟน้ำบาของร้านเราก็จะเป็นน้ำแดงค่ะเป็นข้างล่างเลยชั้นที่สองที่เป็นนมสดข้างบนจะเป็นกาแฟดำล้วนๆเลยค่ะ
อือหือครับผมของคาวอย่างอื่นอีกมากมายมีอะไรบ้างที่อยากแนะนำ
ของคาวนะคะอาหารเมนูแนะนำของเราที่เป็น signature เลยนะคะคือผัดพริกกุ้งคุณยาย
ครับ
นะคะจะเป็นกุ้งสับผัดกับพริกขี้หนูสวนแล้วก็กระเทียมสับแล้วก็ใส่กุ้งสับหยาบๆนี่เข้าไปผัดนะคะ
อือหือ แล้วจะบอกว่าแอบชิมมาแล้วครับแทบไม่ต้องเคี้ยวกุ้งดึงมาก
ใช่ค่ะ
แล้วยังมีอะไรอีกครับ
ก็จะเป็นพวกราดหน้าปลาเต้าซี่จุดเด่นของเราคือเส้นราดหน้าส่วนมากสมัยนี้เขาจะใช้แบบผัด
อือหือ
แต่ของเราจะไม่นะคะจะเป็นสูตรโบราณดั้งเดิมคือจะร่อนในกระทะให้กรอบแล้วก็มาตัดเป็นพอดีคำ
เอ่อ อ๋อ
ค่ะจะเป็นแบบนั้นจะแตกต่าง
ก็เหมือนกับกาแฟแหละมันจะมีหอม
ใช่ค่ะใช่มันจะหอม
หอมแต่ถ้าเป็นภาษาโบราณก็ว่าหอมกลิ่นไหม้จริงๆมันไม่ไหม้แต่เป็นหอมควันขึ้นมา
ใช่ใช่ค่ะ หอมกลิ่นกระทะ
โอเคอะไรครับ
แล้วก็เมนูต่อไปก็จะเป็นบักกุเต๋บักกุเต๋นี่คือจะเป็นซี่โครงหมูตุ๋นยาจีนแล้วก็จะใช้ในเวลาในการตุ๋นนี่นะคะคือข้ามคืนไม่งั้นมันจะไม่เปื่อยยุ่ย
อือหือ
อีกเมนูหนึ่งคือเส้นหมี่ไวยเยาเส้นหมี่ไวยเยานี่คือจะเป็นเส้นหมี่ผัดกับหัวไชโป๊ใส่ไข่แล้วก็โรยด้วยกุ้งแห้งคั่วนะคะ
โอ้ยอยากกินอันเนี้ย
อันนี้อันนี้คืออร่อยมากนะคะแนะนำเลยเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเมนู signature ของเราเหมือนกัน
ยังมีขนมหวานด้วยใช่ไหมครับ
ขนมหวานของเราที่แนะนำนะคะคือปังเย็นภูเขาไฟเราจะผสมเครื่องดื่มที่ลูกค้าชอบแล้วก็จะไปแช่ freeze และทีนี้แล้วก็ค่อยมาปั่นให้มันเป็นเกล็ดหิมะแล้วก็ค่อยใส่ผงโอวัลตินข้างบนแล้วก็ราดด้วยนมข้นข้างบน
อืม ครับ
เมนูนี้แนะนำเลยค่ะขายดีมาก
กาแฟที่นี่พิเศษยังไง
อันนี้จริงๆต้องต้องเรียกว่ากาแฟของเราเป็นกาแฟนำเข้านะคะแต่ว่าเรียนตรงๆว่าเชฟที่ทำตรงจุดนี้เนี่ยคือไม่ขอเปิดเผยว่าเป็นยังไงแต่เราเอามาทำเนี่ยคือถ้าลูกค้าที่นิยมกาแฟที่เข้มข้นหอมรสชาติดั้งเดิมพลาดไม่ได้ค่ะต้องเชิญที่โกปิเตียมที่เดียวเลย
อือหือ อือหือ ครับ ครับผมแล้วถ้าอยากมาพี่อยากมาได้วันนี้เราอยู่ที่สาขาฟอร์จูน
ร้านเรา สาขาฟอร์จูนค่ะใช่ค่ะ
ฟอร์จูนนี้คือกี่โมงถึงกี่โมงวันไหนบ้าง
อ่าฟอร์จูนนี่คือเปิดปิดตั้งแต่ สิบโมงนะคะถึงสามทุ่มค่ะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
ครับ
ค่ะทุกวันเลยค่ะ
ครับผมแล้วนอกจากนั้นที่นี่ยังมีที่อื่นอีก
ค่ะ ที่สาขาเซ็นทรัลพระรามสามค่ะ
ครับ
เปิดตั้งแต่ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะถึงสามทุ่มเหมือนกัน
ครับผมรายละเอียดไปดูได้ที่ไหนครับ
เฟซบุ๊ก ของโกปิเตียมได้เลยค่ะ
มีเว็บไซต์ด้วยเนาะ
มีค่ะมีค่ะ
ครับผมนะครับขึ้นให้แล้วหน้าจอนะครับก็แวะเวียนมาได้รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
Welcome to the Cafe on Earth. Welcome to the Cafe on Earth.
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์น้ำตาล เค บี เอส สอง เอ็กซ์ กลับมาเชื่อมโลกกันต่อกับเอิร์ธและ Cafe on Earth ครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าใน on tour จะเด็ดแล้วก็เชื่อมโลกกันขนาดไหน เริ่มต้นที่ร้านนี้เลยครับ นั่นคือโกปีเอียะไถ่กี่ครับ
Welcome to the Cafe on Earth.
เหมือนกับมีนัดจิบกาแฟยามเช้ากับทายาทรุ่นที่สี่ของร้านนะครับนั่นคือน้องกั๊กนั่นเองครับผมนะครับเดี๋ยวอธิบายรายละเอียดของชื่อก่อน
ครับ โกปีนี่ก็กาแฟทุกคนก็น่าทราบดีแล้วก็เฮียนี่เป็นเป็นแซ่เป็นนามสกุลครับแล้วก็ไทยคือประเทศไทยคำว่ากี่นี่ก็จะประมาณเหมือนกับพาณิชย์กิจการอะไรเงี้ยครับ
ครับ อ่าฮะ ครับ อือหือ อ๋อ อ๋ออ่าฮะ
เพราะฉะนั้นก็แปลรวมๆก็เหมือนจะเป็นธุรกิจร้านกาแฟของคนตระกูลเฮียในเมืองไทย
ครับ อันนี้บอกว่าเป็นรุ่นที่สี่ก็ถ้าโยงย้อนกลับไปก็ต้องเป็นเป็นคุณทวดหรือว่าจริงอาเหล่ากง
เหล่ากงครับผม
อากงเคยเล่าให้ฟังไหมว่าแบบจุดเริ่มต้นทำไมถึงอยากทำกาแฟ
จริงๆต้องเล่าก่อนว่าคือโกปีเฮียไทกี่เนี่ยไม่ได้เริ่มจากการที่เป็นร้านกาแฟเต็มตัว
อือหือ
เราเริ่มจากเป็นธุรกิจร้านโชห่วยร้านโชห่วยสมัยก่อนก็มีมุมหนึ่งที่ขายกาแฟนั่นคือที่มาเพียงแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันนิดนึงคือที่ร้านโชห่วยของเราสมัยนั้นเนี่ยมีโต๊ะให้นั่งด้วย
อือหือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มาซื้อน้ำปลาซื้อผงซักฟอกซื้ออะไรเหลือเงินทอนก็แวะเจียโกปีนิดนึง
แล้วก็นั่งคุยกัน
อ่าเริ่มเหมือนใช่เป็นบรรยากาศสภากาแฟ
อ่าประมาณนี้ ครับผมอ่ะเดี๋ยวค่อยๆทยอยเจาะลึกกันไปเพราะว่าอยู่ด้านหน้านี่หลากหลายเมนูนะครับอ่ะทีละเมนูก่อนคร่าวๆก็คืออันนี้ไหม
ครับ ครับ ใช่นี่คือโอเลี้ยงยกล้อคือตัวโอเลี้ยงเนี่ยด้วยความที่มันเป็นเมนูที่เรียกว่า
อ่าฮะ
common อยู่แล้ว
อ๋อ
คือเรียกว่าทานกันแบบไม่ได้คิด
อือหือ
สั่งกันแบบไม่ได้คิดแต่ไม่ได้ทานก็คิดถึงที่ร้านเนี่ยจะใช้เป็นเมล็ดกาแฟของไทยไม่ว่าจะเป็นทั้งอาราบิก้าหรือโรบัสต้าของเราเนี่ยจะมีสูตรกาแฟที่ blend ออกมาแล้วระดับความเข้มเนี่ยตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์หกด้วยความที่กาแฟแบบโบราณหรือกาแฟแบบไทยๆเนี่ยสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือความเข้มขมไหม้เพราะฉะนั้นนี่นี่คือกลิ่นของกาแฟแบบ
ครับ แล้วถ้าเป็นแบบโอเลี้ยงยกล้อ
ไทย จริงๆแล้วก็เป็นระดับหกเลย
ระดับหกแล้วถ้าอันนี้ล่ะ
ถ้าอย่างตัวนี้จะเป็นโคเฟเต้ตัวนี้จะอยู่ระดับสามตัวนี้เป็นกาแฟที่เหมือนลาเต้ก็คือใส่นมแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือเราจะใช้เป็นน้ำตาลอ้อย
โคเฟเต้ต้องกินที่นี่เท่านั้น
ใช่ตัวนี้เป็นเป็น signature
เพราะว่าเป็นชื่อเฉพาะไหม
ชื่อเฉพาะที่เราจดสิทธิบัตรไว้ก็จริงๆเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นคนตั้งด้วยความที่โคเฟเต้เนี่ยเกิดในยุคที่กาแฟสดกำลังบูมในประเทศไทยเพราะฉะนั้นตอนนั้นคนจะติดลาเต้ลาเต้คาปูลาเต้
ชื่อมาจากไหนอะ อือฮะ อ๋ออ่าฮะ
โคเฟเต้ก็เลยได้ชื่อมาจากความที่คล้ายๆลาเต้แต่เรามีความเป็นเอกลักษณ์
signature เฉพาะมากกว่า
ใช่
แล้วแล้วถ้าอันเนี้ย
อ่าตัวนี้ชาเฟตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ขายดีมากเพราะตัวนี้เวลาจิบไปเนี่ยจะเป็นกลิ่นชาขึ้นมาแต่รสชาติที่ออกเป็นรสกาแฟ
อ่า อ่านอกจากเครื่องดื่มต่างๆยังมีอีกหนึ่งตัวครับผมเปลี่ยนเลยดีกว่า
ตัวนี้คือคือคือเราเรียกว่าโกปีหวยเครื่องดื่มตัวนี้เป็นดอกกาแฟสกัดคือมันคือน้ำชาตัวเคล็ดลับของตัวนี้เขาจะต้องเก็บให้ได้เกสร
อ๋อ อื
ของดอกมาด้วยเพราะไม่งั้นจะเท่ากับจืดๆไม่มีกลิ่นอะไรแต่เนี้ยจะมีกลิ่นเป็นกลิ่นหวานไม่ใช่รสหวานกลิ่นหวานจากเกสรของดอกกาแฟ
กลิ่นมันจะหอมแบบละมุน
ละมุนละมุนใช่แล้วเราก็จะทานแบบว่าไม่ปรุงอะไรเลย
แล้วก็ถ้ามาแล้วก็จะต้องมีเห็นว่าที่นี่ใช้คำว่านางเอก
นางเอกเพราะว่าพระเอกเป็นกาแฟแล้วคือจริงๆแล้วไข่กระทะของที่ร้านเนี่ยที่ติดหูติดตาติดใจลูกค้าส่วนหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยกรุงเทพไม่มีไข่กระทะทาน
ก็ต้องไป
ต้องไป
อุดร
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็เลยกลายเป็นเจ้าแรกๆเลยที่เอาไข่กระทะมาขายที่กรุงเทพ ทำให้คนเนี่ยติดรสชาติแล้วก็ติดอยู่ในหัวว่า
แล้วก็รู้จักด้วยแหละ
ใช่อยากทานไข่กระทะก็ต้องมาโกปีเฮียไทกี่
รวมถึงปัจจุบันก็ยังมาได้อยู่
ใช่ก็ยังเป็น
ขนมร้านนี้คือเป็นโรตีเหรอ
ตัวนี้ก็เป็นโรตีราดนม
แต่ว่าหน้าตาโรตีไม่เหมือนชาวบ้านเขา
ใช่ก็จะเหมือนแบบโดนสูบลม
ฟูพองมาเลย
ครับ
แล้วก็เลือกแต่ว่าจริงๆแล้วที่นี่ยังมาสั่งได้อีกหลายอย่างนะครับฝากที่บอกว่าถ้าอยากจะมา
แล้วตอนนี้มีทั้งหมดห้าสาขาจะมีเสาชิงช้าผ่านฟ้าวิสุทธิกษัตริย์เสรีมาร์เก็ตเดอะไนน์พระรามเก้าแล้วก็ล่าสุดจะเป็นเดอะไบรท์พระรามสอง
ซึ่งทั้งห้าสาขานี้ไปได้ทั้งวัน
ใช่ครับ
แล้วก็จริงๆเราไม่ได้มากินได้เฉพาะช่วงเช้าเนาะ
ก็จริงๆที่ร้านก็จะมีเมนูที่ว่าเรียกว่าทานได้ทั้งวันเลย
ครับ
แล้วก็จะเป็นทั้งข้าวทั้งเมนูเส้นก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับ
มาได้ทุกมื้อครับเช้ากลางวันเย็นและที่ปัจจุบันเขาเรียกกันว่าแบบ all day breakfast นะครับไม่ต้องไปหาที่อื่นมาที่นี่แหละ all day breakfast ตั้งแต่ original มาจนถึงโลก
เพราะว่า
ยุคปัจจุบันเลยนะ
ขายอาหารเช้าตั้งแต่เปิดร้านยันปิดร้านมาตั้งแต่รุ่นคุณทวด
<laughs> ตั้งแต่เหล่ากงเลยนะครับแทนคำขอบคุณครับ gift set น้ำตาล เค บี เอส ครับมอบไว้สำหรับปรุงแต่งอาหารเมนูต่างๆร้อนเย็นคาวหวานทำได้หมดเลยครับ On tour กันต่อครับตอนนี้อยู่ที่ตลาดหัวมุมครับต้องบอกว่าเป็นตลาดสุดฮิตมากเลยทีเดียวอยู่ย่านเกษตรนวมินทร์และที่สำคัญครับกับเรื่องราวของโอเลี้ยงและโอเลี้ยงยกล้อใครบอกว่ากินได้เฉพาะช่วงเช้าเท่านั้นกินกลางคืนก็ยังได้โดยเฉพาะที่นี่ร้านกาแฟนอกบ้านครับ และทำไมต้องเป็นกาแฟนอกบ้านต้องถามคนนี้ครับทำไมต้องกาแฟนอกบ้านครับพี่เจี๊ยบ
แล้วออกนอกบ้านปุ๊บเนี่ยให้นึกถึงกาแฟ
อืม
ก็เลยตั้งชื่อว่ากาแฟนอกบ้านค่ะ
ก็ถ้านอกบ้านปุ๊บให้นึกถึงเรา
ใช่
ใช่ไหมประมาณนี้และกาแฟของเราพิเศษยังไง
ใช่ พิเศษตรงที่ว่าเป็นกาแฟโบราณเนี่ยแต่เราใช้กาแฟสดชง
ครับ
ส่วนกาแฟสดก็เป็นกาแฟที่ที่เราคัดสรรคือว่าร้อนกับเย็นเนี่ยเราใช้เมล็ดต่างกัน
แล้วที่นี่ต้องแยกไงถ้าสมมุติว่าเป็นกาแฟแบบโบราณก็จะเป็นพวกแบบโอเลี้ยง
ใช่ค่ะมันเป็นกรรมวิธีที่แตกต่างกัน
อ่าฮะ
กาแฟโบราณก็คือสมัยก่อนเนี่ยจะไม่มีไฟฟ้าไม่มีเครื่องเครื่องชงกาแฟสดใช่ไหมคะเราก็จะใช้ถุงถุงชงที่มันเป็นถุงขาวๆยาวๆค่ะให้น้ำร้อนผ่านกาแฟแล้วเพื่อที่จะได้น้ำกาแฟ
อืม
ค่ะแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีเครื่องกาแฟที่มีแพร่หลายแล้วเนี่ยเราก็ใช้
ที่ทำออกมาแยกเป็นช็อต
ใช่ใช่ค่ะตอนนั้นเราก็เราก็เลยเรียกตรงนั้นว่ากาแฟสด
อ่าแต่จริงๆแล้วโบราณก็กาแฟสดนั่นแหละเพราะว่ามันก็ใช้เม็ดกาแฟ
อ่ามันมันมันมีบางเจ้าที่เขาใช้กาแฟที่ผสมเมล็ดธัญพืชต่างๆที่ที่เอามาคั่วพวกถั่วเหลืองพวกข้าวโพดอย่างเงี้ยค่ะคั่ว คั่วรวมกันกับน้ำตาลให้มันไหม้
อือหือ
แต่ของเราเนี่ยคือใช้กาแฟสดจริงๆในการชง
ครับผม แล้วโอเลี้ยงของที่นี่ต้องเด็ดยังไงครับ
คือพูดง่ายๆคือว่าเราใช้เมล็ดกาแฟจริงๆในการทำแต่มันเป็นกรรมวิธีแบบโบราณเท่านั้นเอง
ครับผม อ่าแล้วถ้ายกล้อล่ะอันนี้คือยกล้อใช่ไหมก็คือ
ถ้ายกล้อเนี่ยก็คือโอเลี้ยงราดนมสดมันคือพิเศษสมัยก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะนั่นคือเขาเลยเรียกว่ายกล้อ
แล้วก็รวมถึงที่นี่ยังมีเครื่องดื่มอีกเยอะมากเลยทีเดียวนะครับอันนั้นก่อนดีกว่า
เรียกว่าครบสูตรเรียกสั้นๆนะคะมีมีส่วนผสมคือบ๊วยน้ำผึ้งมะนาวโซดา
ครับ ก็เลยเป็นเมนู popular
ใช่ค่ะ
Mix Plum
ใช่ค่ะ
หรือว่านี่เรียกว่าครบสูตร
ใช่ค่ะ
ครบสูตรนะครับแต่ว่าถ้าอยากกินกาแฟสดมาที่นี่ก็มีเหมือนกัน
คาปูชิโน่เย็นค่ะเมนูร้อนกับเย็นเนี่ยเราใช้เมล็ดต่างกันแล้วเวลาบดเราบดทีละแก้วเพื่อให้มีความหอมของกาแฟตลอดเวลา
อันนี้เรียกว่าสดจริง
ใช่ค่ะจะไม่จะไม่ทิ้งไว้ให้มันมันกลิ่นกาแฟมันหายไป
อ๋อ ครับผมนะครับแล้วก็ยังมีถ้าเจ้าของกินเล่นก็ไม่เชิงนะบางทีมันกินหนักได้เลยเครื่องเคียงเครื่องเคียงก็ได้เอาฝั่งไหนก่อนดีครับ
เครื่องเคียง <laughs> ค่ะ ขออยากแนะนำสังขยาเนี่ยค่ะ
โอเค
สังขยาใบเตยของเราเนี่ยเราทำทุกอย่างแบบดั้งเดิมจริงๆคือเราไม่ใส่แป้งเป็นส่วนผสมนะคะเราใช้เวลาเคี่ยวสังขยาประมาณครึ่งชั่วโมงถึงจะได้ออกมาเป็นแบบนี้
เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะมาหาพี่เจี๊ยบมาได้วันไหนกี่โมงยังไงบ้างครับ
ที่ตลาดหัวมุมนะคะเปิดทุกวันนะคะจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ
ครับผมนะครับอธิบายตลาดหัวมุมได้ไหม
ค่ะ ตลาดหัวมุมเนี่ยจะอยู่ถนนเกษตรนวมินทร์นะคะประมาณตอม่อที่เกือบหนึ่งร้อยเก้าสิบถ้าเกิดมาจากเกษตรก็ดิ่งตรงมาเลยค่ะ
ครับผมที่นี่เขายังมีของขายอย่างอื่นเยอะมากเลยทีเดียวครับมีเสื้อผงเสื้อผ้ามาเรียกได้ว่ามาช็อปปุ๊บพักเหนื่อยนั่งกินกาแฟนอกบ้านที่นี่ขอบคุณมากครับพี่เจี๊ยบครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แทนคำขอบคุณครับ gift set น้ำตาล เค บี เอส ครับมอบให้กับกาแฟนอกบ้านไว้ปรุงแต่งอาหารเมนูต่างๆทำได้หมดเลยครับร้อนเย็นคาวหวานปลอดภัยจากธรรมชาติครับ ถึงแม้ว่าโอเลี้ยงในบ้านเรานะครับโดยเฉพาะโอเลี้ยงยกล้อจะสามารถหารับประทานได้ตามร้านคลาสสิกริมถนนแต่ว่าจริงๆยังมีอีกหลากหลายร้านแนะนำเพิ่มเติมครับอย่างร้านกาแฟพระนครเรียกว่าเป็นร้านแนวใหม่แต่แต่งในสไตล์ย้อนยุคครับจริงๆแล้วร้านนี้เป็นส่วนหนึ่งของร้านก๋วยเตี๋ยวไข่ย้อนยุคที่ตกแต่งร้านแบบเอกลักษณ์สไตล์ย้อนยุคอย่างแท้จริงรวมถึงมีเมนูกาแฟที่เป็นเครื่องดื่มโบราณครับมาให้ลองชิมไม่ว่าจะเป็นโอเลี้ยงโอเลี้ยงยกล้อและก็มีเมนูกาแฟโบราณที่หลายคนไม่คุ้นเคยหน่อปีครับหรือว่าชานมผสมกาแฟนมหน่อข้าวชาดำเย็นผสมกับโอเลี้ยงแล้วก็ขนมเด็กๆโบราณที่หาทานยากร้านนี้นะครับอยู่ที่โครงการ ซี ดี ซี ถนนประดิษฐ์มนูธรรมเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่มครับอีกหนึ่งร้านคือเอียแซครับเป็นร้านกาแฟเก่าแก่ในย่านเยาวราชซึ่งปัจจุบันครับต้องบอกว่าเอียแซมีหลายสาขาทั่วกรุงเทพแต่แนะนำจริงๆอยากให้ไปสาขาเยาวราชครับอยู่ระหว่างซอยเยาวพานิชและซอยผดุงด้าวภายในร้านตกแต่งด้วยรูปภาพสีน้ำมันเก่าๆโต๊ะเก้าอี้ก็เป็นแบบสมัยก่อนรวมถึงมีเมนูเครื่องดื่มที่ยุคเก่าอย่างแท้จริงคนรุ่นใหม่อาจจะไม่คุ้นเคยแต่รับรองว่าถ้าชิมและจะติดใจอย่างหน่อเขายั่วคือกาแฟร้อนผสมชาร้อนหน่อเขาเย็นคือกาแฟเย็นผสมชาร้อนหน่อเขียวโอเลี้ยงผสมน้ำเขียวหน่อแดงคือโอเลี้ยงผสมน้ำแดงและโอยั่วกาแฟดำร้อนเป็นต้นแวะไปได้นะครับเปิดทุกวันเลยตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสองทุ่มครับ ร่วมสนุกกับกิจกรรมท้ายรายการตอนโอเลี้ยงยกล้อเพื่อรับบัตรรับประทานอาหารจากร้านบ้านชิดกรุงมูลค่า หนึ่งพัน บาท หนึ่ง รางวัลนะครับ โดยให้ชาว Cafe on Earth ร่วมโหวตกันว่าอยากให้รายการ Cafe on Earth หยิบเอาเมนูอะไรมาเป็นเมนูเชื่อมโลก ไปแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ที่แฟนเพจ Facebook Cafe on Earth ครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีนะครับ จากตอนพานาคอตต้าที่ได้รับบัตรรับประทานอาหารบุฟเฟ่กลางวันที่ห้องอาหาร Skyline Lunch Buffet สำหรับ สอง ท่านมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท ที่โรงแรมอาวานี่ริเวอร์ไซด์กรุงเทพ โดยคุณผู้ชมสามารถเช็ครายชื่อได้อีกหนึ่งครั้งที่แฟนเพจ Facebook Cafe on Earth ครับ และนั่นเป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับของโอเลี้ยงแล้วก็โอเลี้ยงยกล้อที่เราเชื่อมโลกกันในสัปดาห์นี้ อยากให้เราหยิบเอาเมนูไหนมาเชื่อมโลกกันบอกกันได้เหมือนเดิมเช่นเคยที่นี่กับ Cafe on Earth นะครับแล้วก็ย้ำครับว่านับตั้งแต่เวลานี้เราเชื่อมโลกเปลี่ยนเวลากันนะครับ เราเจอกันทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงครึ่งที่นี่ True for You เหมือนเดิม แต่ว่าทั้งหมดดูย้อนหลังได้ครับ Amazing Group ที วี thailand ดอท คอม แล้วก็เชื่อมโลกกันกับโซเชียลมีเดียช่องทางเดิมเลย ไอ จี Instagram ครับ Facebook Fanpage แล้วก็ Email Address วันนี้ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะครับ Avani Riverside กรุงเทพลาไปแล้ว สวัสดีครับ
Welcome to the Cafe on Earth.